ยามแลงบ่ายแก่ๆนะครับ บ่าย 3 บ่าย 3 โมงกว่า พาเข้าสวนบักสีดา ครับนี่ มาเว้ากับฝรั่งครับบัดนี้ มาหาเบิ่งบักสีดาครับ ที่ห่อไว้ นี่ครับ โอ้ นี่กำลังก็จะพอกินเลย บักสีดานี่ครับ นี่บ่แม่นบักฮุ่ง นี่เบิ่งหน่วยมันครับ สองหน่วยนี่ น่าจะครึ่งโล วะ บ่ได้ เอ้ย น่าจะได้ประมาณ 7-8 ขีดอยู่แล้วครับ สองหน่วยนี่ กำลังใหญ่ นี่ครับ ห่อไว้เบิดเลยนะครับ ตัวนี้แฮงดกครับ ตัวนี้แฮงดกคัก บ่ทันห่อก็มีอีก พุ้น ขาวอากลากอยู่นี่แม่นเบิดครับ โอ้ นี่ปุ่มนี่สามหน่วยพุ้น พุ้นน่ะ ไงแบง กำลังงามเลย โอ้ สิได้เอากระดาษมาห่อใหม่ครับ มันบ่บิดหน่วย หน่วยมันใหญ่แล้ว นี่ แม่นเบิดแล้วครับ ข้างๆบักสีดาก็เป็นผักแป้นครับ ปลูกผักแป้นไว้นำ เวลาเฮาหดบักสีดามันก็สิ ผักแป้นก็เปียกนำครับนี่ เอาไปขายได้อีกครับนี่ นั่น ฝั่งนี้ก็มีบักละมุด บักสีดา ต้นกล้วยหอม เนี่ยครับ อันนี้ก็บักสีดาอีก เนี่ยครับ กล้วยหอมมันเคลียร์แล้ว แถวนี้ก็ 30 กว่าต้นมั้งครับ แต่รวมๆแล้วที่ห่อไว้ตอนนี้ก็เกือบ 100 อะ เกือบ 100 ต้น คืออยากก็เข้ามาหากินนะครับ ยามแลง หญ้าเฮาก็ตัดลงพื้นเนาะ เฮาก็ให้มันคลุมดินบัดนี้ ให้มันชุ่มมันเย็น ผักก็สิงาม เนี่ย แปลงยาวลงมาข้างหลัง <coughs> นี่ครับ หลายหน่วยอยู่ ตัวนี้ก็ดกครับนี่ ตัวนี้ก็ดก หน่วยนี้คือเป็น งามันฉีกบ่ <coughs> งามันฉีกบ่นี่ โอ้ สวย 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 สีงามเลยครับ ซิมเบิ่งครับ เอามาซิมเบิ่ง นี่ โอ้ สวย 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 นี่ครับ นี่ขั้วมันหลุด ตัดออกเลยครับ สดๆ ใหม่ๆจากสวน บ่ต้องล้างก็ได้ กินได้เลย บ่ได้ฉีดยานะครับ เพราะว่าเฮ็ดทุกอย่างในสวนนี่ปลอดสารพิษเบิดนะครับ บ่มียาฆ่าแมลง แม้แต่ขวดเดียวครับ มันต้องกัดก่อมนะครับ แซ่บ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นอื่นนะครับ อันนี้ก็แม่นครับห่อไปแล้ว มื้อนี้กำลังสิพอห่ออีกก็มีครับนี่กำลังสิห่ออีก นี่มันจะเป็นคนละรุ่นครับนี่ตัดคนละรุ่น ที่ห่อไว้อยู่นี่ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเก็บได้แล้ว นะครับนี่ มันก็สิมีอีกแปลงทางหุ่นอีกนะครับแปลงข้างนั้นอีกก็สิแม่นนะครับข้างๆคา ยาวไปทางหน้าครับผมย่างมาประมาณ60 เมตรเลยครับ นี่แหละ ฝั่งนี้จะเป็นลิ้นจี่ครับ เดี๋ยวมื้อหลังจะพาเบิ่งลิ้นจี่